ไปดูในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันบ้างค่ะ โดยจังหวัดยะลาค่ะได้มีการยกระดับคุมเข้มเมืองยะลารับรายอหลังพบความเคลื่อนไหวเตรียมก่อเหตุค่ะ จากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ห้วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งคนร้ายยังมุ่งหมายที่จะก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสูญเสียให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน ประกอบกับข่าวความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม เตรียมการก่อเหตุในห้วงนี้ค่ะ ซึ่งใกล้วันฮารีรายอของพี่น้องชาวไทยมุสลิมทำให้หน่วยความมั่นคงจังหวัดยะลาค่ะ ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลพื้นที่ ทั้งการตั้งจุดตรวจหลักจุดตรวจไม่ประจำที่ในพื้นที่เขตเมืองและรอบเขตเมืองยะลา เน้นตรวจสอบบุคคล รถยนต์ รถจักรยานยนต์เป้าหมาย รวมไปถึงการลาดตระเวนพื้นที่ เฝ้าระวังจุดเสี่ยงระบบสาธารณูปโภค ตรวจสอบเป้าหมาย หอพัก บ้านเช่า support site ในพื้นที่ และรอบเขตเมืองยะลา เพื่อป้องกันสกัดกั้นการก่อเหตุ สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่ประชาชนค่ะ
ขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกสุภกรพึ่งรถรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้มีการปรับแผนเพิ่มความเข้มงวดป้องกันเขตเมืองเน้นไปที่โซนชั้นกลางซึ่งจะมีตำรวจตามด่านตรวจทั้ง10กว่าจุดที่อยู่ส่วนในพื้นที่รอบนอกเขตเมืองจะมีการตั้ง pop-up เป็น6ช่วงเวลาตลอด24ชั่วโมงโดย4ชั่วโมงก็จะออกปฏิบัติหน้าที่ตั้งเป็นจุดตรวจด้วยกำหนดจุดไว้แต่ละรอบเวลาไม่ต่ำกว่า40จุดทั้ง24ชั่วโมงซึ่งจะมีตำรวจวนอยู่โดยรอบประมาณ150กว่านายสามารถที่จะดูแลชั้นกลางได้นอกจากพื้นที่ชั้นนอกที่มีด่านอยู่แล้ว
ซึ่งนอกจากมีการปรับแผนเพิ่มมาตรการป้องกันเขตเมืองนะคะ ก็จะเพิ่มมาตรการดูแลย่านชุมชน ธุรกิจของพี่น้องประชาชนด้วย รวมทั้งให้ภาคประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการเป็นหูเป็นตาให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องยอมรับว่าตำรวจเองก็ไม่ได้มีกำลังมากพอที่จะดูแลได้ทั้งหมด ประชาชนจึงมีส่วนสำคัญในการแจ้งเหตุให้กับทางเจ้าหน้าที่เพื่อป้องกันการก่อเหตุที่จะเกิดขึ้นค่ะ